อันนี้ปูเป็นหญ้านะคะ เป็นทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้อะค่ะ ตามขอบตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปอะค่ะ ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงที่บอกว่าตรงนู้นนะคะ ก็คือให้เป็น หินขาวหมดเลยค่ะ แล้วก็แต่ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่ขอบตรงนี้ถึงตรงนี้ เนี่ยค่ะ ปูเป็นพื้นเต็มค่ะ แล้วก็หลังจากตรงขอบตรงนู้นมาถึงตรงข้างหน้าก็คือเป็นหญ้าหมดเลยค่ะอันนี้ไซส์ที่เขาอ่าชอบกันใช่ไหม
ใช่ครับไซส์
ที่ใช้นิยมกันใช่ไหม
สองเอ่อสามกับสองหมดขาดตลาดก็เลยเอาหนึ่งมาแต่เขาก็ใช้อยู่สามเบอร์นี่แหละถ้าถ้าเกินจากสามไปแล้วก็ไม่ใช้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันใหญ่เกิน
อันนี้หนึ่งใช่ไหมคะ
โอ้แน่นอนน้ำแรง
ผมไม่สุดเลยดูฝั่ง ท่อน
สามร้อยห้าสิบวัตต์ดูแล้วเมื่อวานน้องน้ำแรงมากที่จะทำทำงานได้วันหนึ่งสิบหกครั้ง
วันหนึ่งสิบหกครั้ง
สิบหกครั้งก็คือตัวนี้ดีสุดแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างคือมันต้องเปลี่ยนถ่านพอหมดถ่านหมดก็เราก็คอยเปลี่ยนถ่านแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อแต่
ไม่เกี่ยวกับไฟบ้านไม่ต้องใช้อะไรเลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะตั้งเอาไว้ให้สักสักหกพอหน่อยนะเช้าสามบ่ายสามนะหกครั้งพอนะแต่พิกัดของมันได้อะสิบหกครั้งแต่ว่าเอาแค่หกครั้งนี่ก็
อืม
โอ้โหครั้งนี้ก็เยอะแหละ
เยอะเนาะ
ค่ะ
เยอะแหละ
เยอะเยอะ
ถ้าหน้าฝนอะไรเงี้ยเพราะว่าฝนเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ครับ คือหน้าฝนนะถ้าฝนตกเนี่ยเราปิดตัวนี้เลยจบ
ปิดตรงวาล์วเลย
วาล์วเลยหรือว่าเราหรือเรากดที่ control นี้ก็ได้มันก็มันก็ไม่ทำงานแล้วจบทุกอย่างคือถ้าเราปิดวาล์วทุกอย่างก็จบ
อืม ค่ะ
ถ้าวาล์วปิดตัวเดียวเลยก็ได้วาล์วหลัก
วาล์วหลักก็คือข้างล่าง
วาล์วล่าง
วาล์วล่างวาล์วหลักตัวเดียวเลย
ค่ะ
ทั้งหมดบ้านน้องจะใช้ทั้งหมดสามโซน
อ่าฮะ
ก็จะเป็นโซนหนึ่งผมเรียกอย่างนี้แล้วกันโซนหนึ่งตัวเนี้ยหัวเนี้ยจะมาพ่วงอยู่กับตัวท้ายบ้าน
โซนนี้
ใช่
พ่วงกับท้ายบ้าน
ใช่แล้วก็ข้างข้างข้างบ้านยาวเลยอีกหนึ่งโซนแล้วก็หน้าบ้านก็อีกหนึ่งโซนจะเป็นทั้งหมดสามโซนจะทำงานไล่กันทีระดับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมจะตั้งทิ้งทิ้งห่างกันไว้สักห้านาที
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังจากการจัดสวนปูหญ้าในราคาสามหมื่นกว่าๆมันแพงเพราะอะไร แพงเพราะติดสปริงนี้นะคะ สปริงเกอร์ค่ะ นี่ ปูหญ้าหมดเลยค่ะก็คือจะได้ใช้ในส่วนพื้นที่ตรงนี้ได้ แล้วก็โรงเรือนเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โรงเรือน โรงเรือนเราก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ให้เขาอะใช้แผ่นพื้นทางเดินของอันเดิมอะของโครงการอะเอามาปูตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะไปไว้บ้านน้องหมานะคะ เป็นน้องบ้านขนม ไม่ใช่ บ้านน้องขนม ถูกแล้ว